นี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่ ลุงนะคะ กลับมาแล้วนะคะ นี่นะคะ เนาะ นี่นะคะ นี่นะ ขอบคุณมากนะคะ คุณจันเพนขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ น้องลุ้นอยู่ว่าท่านจะตามลุงมาด้วยไหม ส่องอยู่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากนะคะ พระอาจารย์พลท่านน่าจะมาเจิมรถให้ลุงดาวดาวอ๋อค่ะค่ะท่านอยู่ร้านแม่โสระพีอ๋อค่ะค่ะ อ๋อท่านมาแล้วนะคะเนาะ นี่นะคะก็
นี่แค่มือนะ
นี่นะ นี่นะคะก็เฮ้ย
โอ้ตกใจหมดเลย ขวัญเอ้ยขวัญมา
เหยียบไม้ไผ่เหยียบไม้ไผ่
โอ้ตกใจเหยียบเศษไม้นะฮะ
เศษไม้นี่นะคะก็ เอฟ ซี นะคะทุกท่านนะคะ
เหยียบเศษไม้ตกใจหมด
นี่นะคะ
เออผมก็กลัวเหมือนกัน อ่าเหยียบกิ่งไม้มันมีกิ่งไม้อยู่ ตกใจหมดเลย
คนที่ตกใจที่สุดก็น่าจะเป็นลุงนะ
โอ้ยผมกลัวจังเลย เหยียบไม้นะฮะเมื่อกี้มันมีท่อนไม้ท่อนหนึ่งนะฮะ คือเขาเอาไว้รองรถนั่นแหละมันเป็นไม้ไผ่นะมันเหยียบปุ๊บนะมันกรอบกรับเลยนะฮะ อือหือตกอกตกใจขวัญเอ้ยขวัญมา
พระอาจารย์พลอยู่ลานแม่โสระพีใช่ไหม
จานชัยมานะฮะ
นี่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  ท่านอยู่ลานปู่ไปเร็ว ท่านอยู่ลานปู่
ใครคือท่าน
หลวงหลวงพ่อพระอาจารย์พล พระอาจารย์พลท่านขึ้นมาไปแล้ว
นะนี่ก็รถลุงพลก็เคลื่อนเข้ามาจอดเรียบ
นี่นะคะนี่นะคะเนี่ย นี่นะคะ ก็ รถลุงพลก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราก็ไปดูนะคะว่า นี่นะคะก็ นี่นะคะต่อไปเราเดินตามแอดไนนะคะ นี่นะคะ นี่นี่นะคะ นี่นะคะนี่นะคะ อ่ะให้ดูหลากหลายเลยนะคะวันนี้ให้ดูหลากหลายเลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รถจอดหน้า ป้ายยึดค่ะ พอดีอ่าท่านอยู่ในรถนะคะ ท่านยังไม่ลงนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่กล้ารบกวนนะคะ นี่นะคะเนาะ
สวัสดีมนากดไลค์ให้แล้วจ้า
นี่นะคะงั้นเราก็ นี่นะคะ ท่านมาถึงแล้วเนาะแต่ว่าเรา อยู่อยู่อยู่ในรถอยู่ในรถ นี่นะคะ พระอาจารย์พล ท่านจะกลับแล้วใช่ไหมยาย อืม เนาะก็คือ ท่านอยู่ในรถนะคะ เราก็เลยไม่กล้าไปรบกวนท่านนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะรถรถของท่านนะคะ รถของท่านนะคะ นี่นะคะเนาะ นี่นะคะอ้าวแม่ผู้ใหญ่จะรำอีกบ่ อ้าวแม่ผู้ใหญ่จะรำอีกใช่ไหม
เอาให้มันครบ ห้า
นี่นะคะ เอา เดี๋ยวเดี๋ยว พระอาจารย์พลอ๋อนี่นะคะ
ไม่เอาไม่ถ่าย
นี่นี่ค่ะค่ะค่ะ
ฉันเห็นท่านมา
อ๋อค่ะ ปิดแล้วค่ะ
ค่ะ ไม่
แอดเฟื่องทานก๋วยเตี๋ยวแล้วครับยะทานแล้วค่ะคุณตีนะคะ คุณวันลมนะคะ น้องเฟื่องได้กินอะไรไหมกินแล้วนะคะทานแล้วค่ะ อ๋อค่ะ พอดีเข้าไปหาท่านแล้วนะคะ แต่ท่านไม่ให้ถ่ายเนาะท่านก็ไม่อยากออกสื่อนะคะเนาะค่ะ ไม่เป็นไรเราก็ได้ไปอ่ากราบนมัสการท่านแล้วนะคะ
เอ้ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตุ้มดงหลวงนันทานมุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่
อันนี้ก็นำโดยแม่ผู้ใหญ่นะคะ
เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้ย เจ้าเอ๋ยลัตนาเนอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกท่าน
เป็นบุญแท้พี่เฟื่องค่ะขอบพระคุณนะคะเนาะ
มีความสุขนอละแม่นทุกท่านเงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็ม
ก็ได้ไปกราบท่านนะคะแต่ก็ไม่ได้คุยอะไรนะคะ แม่บ่าวหอมคุยอยู่นะคะ
ด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อ
แต่เราก็ไม่ละลาบละล้วงนะคะเพราะว่า บางทีท่านอาจจะ
นำเด้อละนำเด้อนำ
อยากมาดูนะคะ พญานาคเนาะค่ะ วันนี้ก็ได้กราบท่านแล้วนะคะเนาะ ก็เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะ ก็ถือว่าได้กราบกันทุกท่านเนาะ ค่ะคุณจันเพนนะคะ เป็นบุญพี่เฟื่องค่ะค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะดีแล้วครับคนเก็บฟืนนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ